190 นะครับ2ขา Stonger ความหนา 2 มิลระยะไกลนะครับ ลายกระหนกแดงนะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ190 นะครับ2ขา Stonger ความหนา 2 มิลระยะไกลนะครับ ลายกระหนกแดงนะครับ ตามนี้ครับ หาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ ตรงนี้นะครับสะบัดข้อมือแนวตั้งครับป้าย ปั๊บ อีกรอบนะครับ ชดเชยทิศทางนิดนึงเพิ่มแรงส่งนิดนึงเราได้คำนวณนะครับได้คำนวณแรง ปั๊บ สวยงาม รับจุ๊บโอเค พอเดี๋ยวจะมีรอยผ่านครับ191ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับแคปล่ารวงผึ้งนะครับหาพื้นที่โล่งกว้างนิดนึงนะ ปุ๊บอีกรอบนะครับ ปุ๊บโอเค สองรอบพอเดี๋ยวมีรอยนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code เดี๋ยวพี่ปุ๊แปะไปให้นะครับเป็นวิธีการสอนเล่นนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
Let me talk to him. Come on. Shawty got the jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the strap. She turned around and gave that big booty a slap.
She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low.